โอเคไหมกับเจ้าตัว Colt Defender Series 90 นะครับ เป็นตัว Compact แต่ว่า โอเค อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ทีเดียว ระยะประมาณ8 เมตร เป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ